วิ่งทำไม ก็เดินออกมาดีๆอยู่แล้ววิ่งทำไม
ใช่สิ
ลืม
ไม่ได้ลืม
แล้วจะหนีพี่ไปไหนเนี่ยอุรสา
แหม
มาก็ไม่บอกไม่บอกไม่กล่าวเลย
บอกว่าชื่อหนานยมที่แท้ก็ชื่อว่าสยมเป็นลูกของเจ้าขุนเครือรัตน์นี่เองนี่ไหนบอกว่ารักไงแล้วจะมาหลอกกันทำไมล่ะฮะ
ก็พี่ก็รักจริงๆนี่แหละอุรสา
แล้วพี่ทำแบบนี้ทำไม
ที่พี่ไม่บอกว่าพี่ชื่อว่าสยม และไม่บอกว่าพี่เป็นลูกของเสด็จพ่อขุนเครือรัตน์ พี่กลัวว่าอุรสาน่ะจะไม่มากับพี่ เข้าใจพี่หรือเปล่า แล้วอุรสาหนีพี่มาแบบนี้เนี่ย อุรสา
อะไร
อุรสาจะไปไหน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
จะไปร้านโคจิเหรอ
เดิน ไม่ไปหรอกเดี๋ยวอ้วน อย่าพูดนะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วจะเอายังไงล่ะฮะมันก็จะมืดแล้ว
ก็ใช่ไงก็มันจะมืดแล้วอุรสากลับไปเมืองงายกับพี่ก่อนก็ได้ไปแล้ว
นี่ ไม่เอาอุรสาไม่ไป
ที่เมืองงายนี่ อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
อ๋ออยู่แค่นั้นใช่ไหมไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นพี่กลับเชียงรายกับอุรสาไปแล้ว
อะไรนะ
กลับเชียงราย
กลับเชียงราย
ใช่ไปสินะ
โอ้พี่ไม่ไปหรอก จะไปทำไมเรา ท่านลุงขุนสงคราม ใจดำจะตายไป
อ่ะแล้วจะเอายังไงล่ะฮะนู่นก็ไม่ไปนี่ก็ไม่ไปง่วงแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ ต่างคนต่างรักผูกกระท่อมนอนกันที่นี่ไปก่อนแล้วไว้พรุ่งนี้เช้านะค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าจะไปไหน
ที่นี่เหรอ
ก็หนีมาที่นี่แล้วก็ต้องนอนที่นี่แหละอุรสา
ก็ได้ พี่ไม่ไปเชียงรายแน่นะ
ไม่ไปหรอก
ก็ได้นอนก็ได้ นอนนอนนอนวิวาทนอน
เรานอนแค่สองคนเขายังไม่ง่วง
อ๋อ
ให้เขานอนด้วยไง อืม
โอ้ย
นอนตรงนี้แหละ
เดินทางมาตั้งไกล
และแล้วทั้งสองก็พักผ่อนอยู่ที่กระท่อมหลังนี้
เมื่อยก็เมื่อย
อุรสา
จ๋า ฮะ มียักหน้าอะไร
ก็
มีอะไรเหรอ
ที่เขาทำกันไง
ทำอะไร
ก็ไอเนี้ย
ไอ้นั่นอะไร
ก็ไม่เป็นเหมือนกัน
แหม ทำไมพูด นี่นอนได้แล้ว
เอา
อุรสาง่วงแล้วเนี่ย หลับเลยนะ เดี๋ยวอุรสาปลุกพี่เอง พี่สยม
ฮะ
เออ
มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ เปล่า
เรียกพี่ทำไมเนี่ยอุรสา
จะถามว่าตื่นตอนไหนไงจะได้ปลุกถูก
ตื่นตอนไหนก็ได้พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหน
จ้ะ นอนนอนนะ ไม่หลับซะด้วย พี่สยม ยกโทษอุรสาด้วยนะ
อะไรอะอุรสา เอ้า ละเมอไงเนี่ย อุรสา
เฮ้ย ไว้
พี่เห็นอุรสา มายืนหาวอยู่อะเมื่อกี้
หาวเหออะไรไม่ได้หาวเลย
เออสงสัยละเมอเอาให้นอนละ
นอนนอนนอน
นอนนอนนอน ตกใจหมดเลย
เอ้ย ง่วงจังเลย
นอนนะนอนนะ
นอนแล้ว
เนี่ย อุรสาเป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วทำไมไม่นอนอ่ะ
ก็พี่ห่วงอุรสาเนี่ย
แหม ลั่นเรื่องซะด้วย นอน
ก็นอนสิ
จะนอนดีๆไหม บอกให้นอนไง
ก็นอนแล้วเนี่ย
อย่าให้เราดูนะ นอนเถอะ
อยากฟังร้อง
บอกว่าให้นอนไง
อ่ะนอนนอนนอน
หลับตาไปเลย
นอน
พี่สยม ยกโทษให้อุรสาด้วยนะพี่ อุรสาไม่อยากทำแบบนี้เลย แต่เพราะว่าพี่นั่นแหละ ที่ไม่ยอมไปกับอุรสาดีๆอุรสาก็เลยมาทำแบบนี้ ขอโทษนะพี่ อุรสา นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย เสียงทหารเชียงราย ดังอึ้งมี ขยาเบือง กายเฝ้า ฟังเสียง โยธี แม่ฤดีพ่อเจ้า อยู่บาง ไกล คะนึงนึกถึงตัว ให้มัวมอง ได้คู่ครองลูกศัตรูอยู่ยากอะไร แม่ บิดาพบหน้า ข้า บรรลัย ต้องตัดไฟก่อนลมกระพือ พา เฝ้าตรองตรึก นึกคิด หาช่อง จำจะต้อง จับสยม ไปเอาหน้า เสน รักผัว ใจหนึ่งกลัวพระบิดา แก้ปัญหา ปลดปลอดขอรอด ตาย พี่สยม ยกโทษให้อุรสาด้วยนะพี่ อุรสาไม่อยากทำแบบนี้เลย ขอโทษด้วยนะ พี่อย่าเกลียดอุรสาเลยนะพี่
อะไรเนี่ยอุรสา เฮ้ยอุรสาทำอะไรเนี่ย มัดมือพี่ทำไมอุรสา หมายความว่ายังไงเนี่ย
ก็พี่ไม่ยอมไปดีๆก็เลยต้องทำแบบนี้ไง
เธอเป็นผู้หญิง ใจผุหรือ แม่อุรสา
พี่สยม
ใช้เหลี่ยมเล่ห์ เสน่หา ใช้มารยา มายั่ว
พี่ไม่เข้าใจฉันเลย
ทำไมเอา มายั่ว ให้เผลอตัว นอนหลับ ทำกับกรอบ หลอกจับ เธอนี้นับ ว่าชั่ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ทำใจอ่อนนอนเบียด ทำหน้าเกลียด น่ากลัว
ก็พี่ไม่ยอมไปดีๆอุรสาทำแบบนี้ไง
อุรสา ต้องการอะไรเนี่ยอุรสา จะทำอะไร
รู้หน้าใส ใจต่ำ ก็เพราะว่าทำเพื่อพ่อ ท่านติดบ่วงเราลวงล่อเพราะท่านนั้นก่อกรรมชั่ว
อุรสา
เราก่อกรรม ทำผิด เพราะเราคิดอกตัญญู ถึงเราจะรักแต่เราก็รู้
รู้อะไร
ไม่เอาศัตรู ทำผัว ความแค้นเรา ดุเดือด
ไม่ทันแล้ว
เหมือน อะไรฮะ
รู้ตัวช้าเกินไปหรือเปล่า
ไม่ต้องพูด เหมือนต้องจับเชือดลูกกวง
จะพาพี่ไปไหนอุรสา
ก็พี่ไม่ยอมไปดีๆพากลับที่นครเชียงรายไงไป
พี่บอกว่าพี่ไม่ไปอุรสา
ไม่รู้ยังไงพี่ต้องไป
อุรสา
ไป
อย่าดึงพี่สิอุรสา
บอกให้ไป
อ้าวเฮ้ย
พี่ไม่ไป
บอกให้ไปไง
โอ๊ย พี่ไม่ไปอุรสา
ไป